โอ้ย เล็กน้อยผู้ใดล่ะที่ไปนับรับแน่นดีๆ จะเอาอาหารไปแน่นโอ้ นี่ลงขั้วอยู่หันมันก็แล้วท่านนะ มันบ่อึดนะกินซุมื้อนี้ ทั้งแม่ขาวเด้ มีจำศีลจักคน
แม่ขาวก็สันเขาคนนึงว่าสิอด7 มื้อ
บ่พวกโยมมาถือศีล รายงานตัวบ่ ผู้ถือศีลตลอด เทศกาลมา90 มื้อ มีแต่ผู้เอาเฉพาะวันพระที่ส่วนมาก พวกเฮ็ดกุฏิน้อยๆมีแต่ของแม่ขาวโยมก็มี ถึงเฮ็ดแล้วบ่ไปอยู่ได้ยินว่า หลวงปู่ว่าบ่ให้ไปนอน <laughs> ย่านบ่ได้นอน อยากปฏิบัติธรรมอยากเห็นศีลเห็นธรรมก็ต้องทรมานตัว ที่เอาตามใจชอบมันก็บ่แม่นมาปฏิบัติแล้ว โยมเขาสวนกวางเป็นยังไงล่ะ มารับอาหารด้วยบ่มาใส่บาตรบ่ มันจอมอยู่ทางไหน ไม่ได้ไปดู มากับลูกสาวผู้ขาวก็เป็นหมอเด้ หลังจากเลิกไปแล้วก็เข้าที่ ปิดไว้ ทั้งล่างให้ช่วงโยมเขาเฮ็ดเอาแล้วบ้านนี้ เขาน้ำโภชนะอาหารโยมเขาเฮ็ดเองดอก เข้ามาปฏิบัติธรรมเฮ็ดเฉพาะ ช่วงเช้าได้ใส่บาตรแล้วก็พอ ผมฉันก็เหลือบาตร เหลือเศษบาตรไปก็ ท่าน <coughs> เมื่อเหลือเศษบาตรก็กินข้าวเน่าดอก แนวอื่นกินมาแตะโดนแล้วอาจารย์โดยเฉพาะอยู่ วัดนี่ก็ ให้ฝึกหัดใส่กระทงใบตองเด้ เพื่อให้เกิดปัญญา ใส่ใบตองให้เกิดปัญญา บางแห่งบางคนได้รับความสะดวกไปประเทศอินเดียละซื้อ ของประเทศอินเดียก็ต้องเฮ็ดเป็นถ้วยน้อยๆใบหยังบูก็เจ้าเฮ็ดปั๊มขาย ถึงวันเฮาเฮ็ดบ่ได้ยังปลูกอยู่ ต้นที่มันเป็นถ้วยเป็นจานพร้อม ว่าท่านได้ไปแต่งเฮ็ดจัก10จัก20ต้นนะ เนี่ยเวลาใบมันโลนก็เอามาเผ็ด เนี่ยใส่ ข้าวใส่หยังอาหาร รับประทานเลยนะ แล้วก็ถิ่มเลย นั่นง่ายเด้ ป้องกันหนึ่งว่าให้โลภ โลภอยู่แต่ว่าให้เอา วิธีทรมานใจ เอาไปจังไดมันเต็มใบตองหรอ นี่เอาจังไดมันเต็มกระทงหรอ นั่นป้องกันนี่เราจะเฮ็ดกระทง <laughs> เอาประทานแล้วก็ทิ่มก็ถังขยะ ไปเป็นปุ๋ย เครื่องทั้งบรบือก็เจ้าให้มาอยู่เครื่องบดใบตองไหม ใส่กระท่อไปยังดีได้เห็นกระท่อทิ่มอยู่ทั้ง พูนทั้งเขาเจ้าใส่ขยะออกมา เห็นบอนเผาขยะเขาเจ้าก็หัวแล้ว ยังไงพวกกุ้มเห็ด โค้งไหมนะ เห็ดโค้งสีสั้นๆสูงๆแล้วก็ให้เอา กระเบื้อง เห็นอยู่ทั้ง ถังน้ำนะกระเบื้องยังหลายอยู่ กันสั้นบ่หัวดอกแตกแน่กับว่าเป็นหยัง เห็นบ่ล่ะพี่ตะป้องกันฝนป้องกันฝนย่านหัวย่านหัวตกกระเทียบว่าฝน ว่าอยู่ทุกคนต้นไม้ย่านฝนย่านฝน <coughs> หาย่านแต่แนวบ่มี คือหาย่านธรรมชาติจังได ธรรมชาติปฏิบัติตามธรรมชาติ นั่น <coughs> เอาธรรมชาติใส่ธรรมชาติอยู่ธรรมชาติ บ่มีปัญหา อันดัดแปลงมีปัญหา เบิ่งเบิ่งอย่างเบิ่งข้าวบ่มีปัญหามีปัญญา ถ้าพอ เพราะติดยาบ้าขอเงินซื้อยาบ้าบ่ได้ บางคู่ก็หึงกันหวงกัน ฆ่าคนรักแล้วฆ่าเจ้าของอีก นั่นติความสุข บัดแนวพระพุทธเจ้าเพิ่นพาเห็นความสุขคือบ่เอา มึงบ่อยากไป มักทุกข์ คนเฮามักทุกข์มักยากคนเฮามักยาก นั่นฟังเสียงพระพุทธเจ้า ดีกว่าฟังหลวงพ่อเว้าเมื่อยล้า เนี่ยบ่หามก็บ่เห็นแล้วบัด ย่าน บ่ทันเห็นทุกข์ซ้ำก็ย่านแล้วนั่น คนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม นั่น <coughs> กันย่านโน่นย่านนี่เฮ็ดกุฏิน้อยให้อยู่ก็ เสย <laughs> น่าสลดใจว่าโลกนี่ นี่มักแต่วุ่นวาย เขาร้องเขาด่าก็บ่ฟัง โลกนี้วุ่นวายหนอ คือบ่ได้ยินเสียงบ่ได้เสียงสิ ตั้งใจมาแล้ว มันหน่อยมือ ไปเร่งทำความเพียร ไม่ให้ไปปรุงแต่งเรื่องอื่นไม่ให้ไปช่วยงานอย่างอื่นหรอก ให้มาทำความเพียรที่งานทำเนี่ยมันติดพันมาตั้งแต่ งานยังไม่เสร็จ <coughs> มันก็เลยติดติดคล้องๆอยู่ แต่ก็เรื่องของผู้ทำไปหรอก ผู้ที่ทำการทำงานทางโลก เมื่อเวลาไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมะอันละเอียด ก็ให้อาศัยจุดนี้ นั่น แต่แม้ก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านบางรูปก็ตำหนิหลวงปู่ใหญ่ว่า รับ คนมาบวชเยอะ นั่น รับตั้งแม่ชีแม่ขาวน่ะ ถูกตำหนิก็มี ตำหนิก็มีเห็นบ่ล่ะ หนีจากผู้หญิงแล้วเอาผู้หญิงมายุ่ง <laughs> ก็พระพุทธเจ้าก็พาทำมาอยู่ ประชาบดีโคตมีเดินทางกี่โยชน์กว่าจะถึงพระพุทธเจ้าตีนพองตีนแตก โดยเฉพาะคนมั่งมีเศรษฐี พระมหากษัตริย์อย่างนี้ไม่เคยถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเดินไปเจอพระพุทธเจ้าบวมไปหมด ไปร้องขอกี่วันกว่าจะได้ปฏิบัติธรรม กว่าจะได้บวชเป็นภิกษุณีต้อง โน่นพระเจ้ากันกองแล้วต้องให้พร <coughs> 10 ประการหรืออะไรนั่นแหละ ให้ได้รับพรจริงเสียก่อนคือให้ถือศีล เกินพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์227ภิกษุณี300ขึ้นไป คุณ แล้วก็ให้ไปฟังธรรม จากพระสงฆ์แม่พระสงฆ์บวชวันนั้น ภิกษุณีบวช100 ปีก็ต้องกราบพระสงฆ์ ที่บวชวันนั้น ให้แสดงทำลายทิฏฐิมานะได้ เมื่อเวลารับจะทำได้แล้วพระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาต นั่นพ่อแม่หลวงปู่ก็ไม่ใช่ได้มีแม่ชีง่ายๆได้ขอกี่ปี <coughs> พวกที่มาขอ 2-3 คน <coughs> เรากุฏิก็ให้อยู่กับต๊อบเล็กๆให้ทำเอง ใครจะมาอยู่ต้องทำเอง ถ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีกว่าพ่อแม่หลวงปู่ก็บอกว่าดีกว่าปล่อยให้เขาฆ่าตนตาย ดีกว่าปล่อยให้เขาติดยาบ้า เอามารักษาเอาไว้บางคนก็ได้ดีอยู่บางคนเป็น ผีเป็นอะไรก็มาฝากไว้นั่น เราก็ตำหนิถึงว่า บวชมากเขาคนมาบวชเยอะแยะแล้วก็เตะตำหนิถึงการ ก่อสร้างโน่นสร้างนี่ ก็เพื่อให้เขาได้มีอานิสงส์บ้าง เขาปฏิบัติธรรมะขั้นสูงไม่ได้ก็ให้เขา ได้สร้างโน่นสร้างนี่ไปบ้างพอเป็นนิสัยนั่นแหละคำว่าเมตตาเลย ถ้าขอไม่ให้เสียเลยมันก็ <coughs> สั้นเกินไป <laughs> จิตใจ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละลูกแต่ละท่านแต่ละลูกสร้างสมอบรมมา แตกต่าง ไปไหนมีบริษัทบริวารมีภิกขุสงฆ์มีสถานที่สาขาเยอะแยะ บางแห่งก็มีเฉพาะวัดเดียววัดเดียวอย่างนั้น ไม่มี เครือข่ายสายสาขามันก็ไม่กว้าง อย่างพระพุทธเจ้าถ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ผู้มา มีความเชื่อความเลื่อมใสได้บรรลุธรรมก็เหมือนกันถ้าไม่ให้ไปช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาประเทศเราจะเป็นอะไรล่ะทีนี้ นั่นเห็นไหมเมืองนครปฐมนั่นพระพุทธเจ้าทรงพระ สาวกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา มาสองลูกมาขึ้นก่อนที่สุดสร้างเข้าก่อนเข้ามาก่อนที่สุดก็คือ พระธาตุนครปฐมเนี่ย เป็นสักขีพยานหลักฐานแห่ง พระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ ชมพูทวีป นี่ก็คือกันแล้วพ่อแม่เพิ่นก็มีจิตใจกว้างขวางเปิดไปเมื่อเวลาเพิ่นเปิดแล้วก็มา ทำตามปฏิปทาเพิ่นว่างเอาไว้ ในเทศกาลเข้าพรรษาเพิ่นพาเข่ง น้ำปานะน้ำนู่นน้ำนี่ก็บ่ได้สัน สมัยก่อนบ่อุดมสมบูรณ์บ่มีไฟฟ้าพระสิเสียบปลั๊กฉันนู่นฉันนี่อยู่กุฏิ ซุมื้อนี่โอ้ยห้ามก็บ่ฟัง ตัดไฟแล้วก็บ่ฟังหาแนวอื่นมาแต่งอีก ตัดไฟแล้วก็หา โซลาร์เซลล์มาแต่งอีก <laughs> เพราะฉะนั้นวิธีใดบัดนี้เมื่อเวลา สอนบ่ได้ก็เอาตัวรอดต่อไป ปล่อยวางเมตตากรุณามุทิตา ตัวไหนล่ะตัวปล่อยวางอุเบกขา นี่ก็โอ้ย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 จะถือความสลดอยู่ในใจท่านแล้ว ก็เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระพุทธศาสนาของพระสมณโคดม อยู่ 5,000 ปี นี่กึ่งกลางก็ค่อยแหลมไปคือหางแง่ เห็นบ่ล่ะสวยไปสวยไปถ้าลงสุดท้ายคุณจะเป็นตั้งไหน คิดเอาอยู่นี่ยังมีท่ามกลางอยู่ครึ่งกลางเด้ยังมีพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่โดยเฉพาะ ภาคของพวกเราบ้านของพวกเราก็คือค่านิยมที่ไหนแหละยกขึ้นมาเป็นเอกของโลกแล้วก็คือหลวงปู่มั่น เป็นผู้ <coughs> มีคุณค่า ให้ประโยชน์แก่โลกมากแต่ <coughs> ความเป็นอยู่ของคนในโลกนี่มากเด้ นั่น เพราะฉะนั้นถ้าคอนไปคอนไปหมดไปเหลือ แห้งตกหมูกาเป็นกาเด้อ อดเอา ข้าวน้ำโภชนะอาหาร ออกช้าหน่อยก็อดเอา แล้วก็ดูแลกัน ถ้าเหลือจากพระเจ้าพระ สนาตนาโอ้ย นั่นแปลว่าอะไรล่ะ แต่ว่าจิตใจไม่ได้พัฒนา ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญามีแต่ หม้อนรกมาครอบเอาไว้ มีอะไรหรอหม้อนรกร่ำรวยสวยงามนั่นเอาคิดให้ดีด้วยอำนาจบุญกุศลของตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลได้เสียสละมา ทำทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญเมตตาภาวนาก็ดี เป็นบุญกุศลบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จง อยู่ในศีลในธรรมตามปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผล เห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด สัพโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาภาวะเตโต สัพพเว เตกันโต เนปุโต จตุวังภวันสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค เวนัสสตุมาเต วันตารายโย สุขิ เต กายโยโก อภิวันทนาสิ เรสเนจังโอ ทาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง สังความการ พวกขั้วเห็ดอาหารเพื่อ